ทัวร์ลงสนั่น จินตหรา พูนลาภ ลบเพลงเต่างอย หลังทัวร์ลงยับ ทัวร์ลงสนั่น YouTube Channel จินตหรา Channel Official จินตหรา พูนลาภ หลังคลายปมปริศนาคดีน้องชมพู่ กับบทสรุปคนร้ายที่ศาลได้ออกหมายจับ นั่นก็คือลุงพล ชัยพลวิภา ชาวเน็ตแห่คอมเมนต์ในเพลงเต่างอย เวอร์ชั่นจินตหรา พูนลาภ ปะทะลุงพล ล่าสุด จินตหรา พูนลาภได้ลบเพลงเต่างอย เวอร์ชั่น จินตหรา พูนลาภ ปะทะลุงพล ที่มียอดวิว 22 ล้านวิว ออกจาก YouTube แล้ว แต่ยังคงเหลือเวอร์ชั่นเต่างอย โชว์เดี่ยวลุงพล จินตหรา พูนลาภ ที่มียอดวิวกว่า 4 ล้าน งานนี้โซเชียลเรียกร้องให้ลบทั้งหมด และสังคมตั้งคำถามกับจินตหราว่าทำไมไม่รอบทสรุปจากคดีก่อนจะนำฆาตกรมาร้องเพลง ด้านความเคลื่อนไหวของ IG ส่วนตัวของจินตหรา พูนลาภ เจ้าตัวก็ได้โพสต์ภาพไปทำบุญ ซึ่งก็มีชาวเน็ตเข้าไปคอมเมนต์เกี่ยวกับลุงพลกันอย่างล้นหลาม